สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิม สวัสดีครับผมสำหรับในวันนี้นั้นเนี่ยก็คงต้องขอ review การ์ดไฟ vanguard เหมือนเช่นเคยครับผมเพราะว่าดองไว้หลายชุดมากนะครับผมขออนุญาตรีบ review การ์ดไฟ vanguard ที่ดองไว้ให้หมดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี Battle Spirit แล้วก็ Buddy Fight ที่ยังค้างไว้อยู่อีกหลายชุดเลยนะครับผมถ้ายังไงเนี่ยวันนี้คงต้องขออนุญาต review vanguard ก่อนละกันสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมาขอ review การ์ดอีกหนึ่ง clan ที่ทุกคนเนี่ยลืมไปแล้วนะครับผมเป็น clan ที่แบบไม่ค่อยมีใครหยิบมาเล่น แต่ว่าพอชุดนี้ออกมาเนี่ยเอ้ยมันเล่นแล้วมันเก่งนะ กับชุดนี้ครับผม ขอพูดรหัสก่อน VGT G T C B 01ชื่อเต็มๆมันก็คือ Technical Booster นะครับผม ซึ่งชุดนี้เนี่ยจะแตกต่างจากญี่ปุ่นนิดนึง คือ Technical Booster ของญี่ปุ่นเนี่ยตัวรหัส TB01 นะครับผม มันก็จะมีรวม 3 clan ในเซตเดียวไปเลยในซองเดียวไปเลยนะครับผม ก็เปิด booster มาก็จะมี clan นูบาทามะนะครับผม มี clan Tachikaze แล้วก็มี clan สไปบราเธอร์ที่เป็นอเมริกันฟุตบอลนั่นเอง แต่ว่าของไทยเนี่ยจะดีหน่อยตรงนี้ว่าเขาแยก 3 กล่องให้ชัดเจน แล้วก็แถมการ์ดชุดเก่าๆให้เป็น BT เก่าๆ ซึ่งเอ้ยพี่ชินลองมาแกะดูมีของสามัญเยอะมากนะครับผมทำให้ไอชุดเนี่ยซื้อ 4 กล่องแล้วแทบจะ full เลยก็ว่าได้ คือถ้าเกิดอยากจะเล่น Tachikaze ผมแนะนำชุดนี้ 4 กล่องนะครับถ้าหาได้ แล้วมันจะเป็น deck ที่ full จนนี่เรียกว่าไม่ต้องเสริมอะไรแล้วนะครับผมการ์ดครบเครื่องจริงๆ เล่นได้หลายสายด้วยนั่นเอง ก็วันนี้เนี่ยจะมา review กัน แต่ว่าสำหรับ Vanguard Fighter หน้าใหม่ อาจจะไม่รู้ว่า Tachikaze มันคือ clan ประเภทไหนนะครับผม หลังๆเนี่ยมันจะมีรูปร่างก่อน รูปร่างมันคือไดโนเสาร์หุ่นยนต์หรือว่าไดโนเสาร์ติดเกราะนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดจะให้เทียบกับการ์ตูนน่าจะไปถึงซอยหุ่นรบไดโนเสาร์ที่พี่ชินมักจะพูดบ่อยๆเอาวันนี้มาให้ดูด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครไม่รู้จักว่าไอ้ซอยหุ่นรบไดโนเสาร์มันเป็นยังไง มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นี่เป็นของเล่นที่พี่ชินหามานะครับผม มันก็จะประมาณเนี้ยเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นรูปร่างไดโนเสาร์นะครับผมซึ่งก็จะมีธีมคล้าย Tachikaze ของเรานั่นเองไอ้ของนี้นี่ยังไม่ได้แกะต่อเลยดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมา review อันนี้ดีกว่าไม่ได้นะครับผมไม่ได้เก็บไว้ลูกเก็บไว้ห้ามใจไว้ห้ามใจไว้นะครับผมวันนี้เนี่ยผมต้อง review อันนี้ก่อน คือบางคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่พี่ชินเนี่ยซื้อพาโมซื้อ gundam เยอะมาก ใช้เงินไปเยอะพอๆกับซื้อ vanguard เลยก็ว่าได้ ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะมี review ให้ดูกันคือแบบเห็นชั้นหนังสือขนาดนี้ไหมจริงๆข้างบนเนี่ยมันจะมี gundam เรียงอีกเป็น10 กล่องเลยนะครับผมซึ่งผมไม่เคยบอกให้ใครรู้ไม่เคยให้ใครดูด้วยมันเสียเงินไปตรงนี้เยอะมาก คือถ้าเกิดไม่ซื้อพวกเนี้ยเอาเงินไปดาวน์รถได้แล้วอ่ะบอกเลยนะครับผมซื้อมาเยอะมากจริงๆอ่ะงั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมา review ชุดนี้แล้วกันนะครับผมกับชุด TG VGTG TCB01 นะครับผมชุด Tachikaze นั่นเองไปดูกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับผมสำหรับชุดนี้นั้นเนี่ยก็จะมีนะครับผมรายชื่อการ์ดตามนี้เลยก็จะมีถ้าสังเกตก่อนในเนี่ยมันจะเป็นรายชื่อของเซต TCB01 หมดเลยนะครับผมก็คือจะมีแต่ Tachikaze เท่านั้นเลยแล้วก็มันจะมีนะครับผม บางใบที่มันไม่ได้มีรายชื่อในนี้เพราะว่ามันเสริมของเก่ามาให้ด้วยตอนนี้เนี่ยก็จะมี Tachikaze ทั้งหมด50ใบนั่นเองนะครับโอเคงั้นมาดูกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างสำหรับชุดนี้นั้นเนี่ยมันจะมี2สายหลักๆด้วยกันก็คือสาย Tachikaze ภาค G ที่มี skill พวก G เบแบบนี้กับพวกที่มันเสริมของเก่าซีรีส์มังกรบรรพกาลนั่นเองนะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มที่ใบแรกก่อน ตัวเริ่มของสาย G นะครับผมกับ Baby Camara นั่นเอง และก็จะเป็นตัวเริ่มในตัวเก่านะครับผมตัวนี้มาจากชุด BT11 เก่ามากกับมังกรบรรพกาล Baby Lex นะครับผมนี่เป็นของเก่าที่ reprint มาให้นะครับ แล้วก็ตัวเริ่มนะครับผมอีกตัวหนึ่งมังกรบรรพกาล Baby Bird ตัวนี้เป็นมังกรบรรพกาลที่เพิ่มมาใหม่ในชุดนี้นั่นเองใครที่อยากจะเล่นสายบรรพกาลก็ตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ ต่อมาจะเป็น reprint ของเก่านะครับผมกับมังกรบรรพกาล Baby Saurus ของชุด BT17 นั่นเองคือไอช่วง BT17 เนี่ยมันจะมี Tachikaze ออกมาถูกไหมและมันจะเป็น Tachikaze สาย Legion นะครับดังนั้นก็จะกลายเป็นว่าชุดนี้เนี่ยก็จะมีเสริมทั้งมังกรบรรพกาลเก่าแล้วก็ใหม่ที่เป็น Legion ด้วยเรียกได้ว่าครบเครื่องครบแบบครบทุกความเป็น Tachikaze จริงๆต่อไปจะเป็น trigger นะครับผมก็จะมี Critical Trigger มังกรปืนใหญ่นะครับผมพาราซาวลอนเซอร์ตัวนี้เนี่ยเล่นกับอาเกรด3ฐานสไตล์ของ Tachikaze สายใหม่นะครับผมที่ติดชื่อไกอานั่นเองก็เดี๋ยวถึงเกรด3ก็น่าจะเห็นนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Critical Trigger อีกแบบหนึ่งนะครับผมมังกรบรรพกาล Dino Dai นะครับผมตัวนี้มาจากชุด BT11 เป็นซีรีส์เก่านะครับ ต่อมานะครับผม Stand Trigger มังกรบรรพกาลลาโอติกเบิร์ดตัวนี้จากชุด BT17 เหมือนกันนะครับผมก็ support มาจากของเก่านั่นเอง reprint มานะครับตัวนี้ก็เป็นของเก่าเหมือนกัน Stand Trigger นะครับผมมังกรบรรพกาลเขาจีนอยนะครับผมจาก BT11 อันนี้ของใหม่ละ Stand Trigger นะครับผมตัวใหม่ที่มี skill ด้วยกับซีล่าแมกนัมนั่นเองตัวนี้มี skill ที่เกี่ยวข้องกับการ G-Break 1นะครับก็ต้องติดเงื่อนไข stride ก่อนถึงใช้ skill ได้นั่นเอง แล้วก็จะมี Draw Trigger นะครับผมซึ่งใบนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันเคยเป็น promo มาก่อนแต่ชุดนี้เนี่ยก็ใส่อยู่ในรหัสของชุดนี้นะครับผมกับมังกรปืนใหญ่สเลดแองกิโลนั่นเองก็ให้มาอีกหนึ่งใบนะครับ อันนี้เป็น Draw Trigger จากชุดเก่านะครับผมมังกรบรรพกาลไททาโนลาคาโก้นะครับไททาโนคาโก้ซึ่งคาโก้น่าจะหมายถึงการแบกบรรทุกสินค้านั่นเองนะครับผมอันนี้ก็แบกจรวด missile เต็มไปหมดเลยคำถามจรวดอะไรยิงไปแล้วหาไม่เจอคำตอบจรวด missile ก็มันยิงแล้วมันพุ่งลงทรายไปทุยมันเล่นมุกในตอนนี้นะครับผมต่อไป Heal Trigger แบบใหม่นะครับผมกับ Savage Healer นั่นเอง แล้วก็ Heal Trigger แบบเก่านะครับผมแต่ติดชื่อมังกรบรรพกาลกับมังกรบรรพกาล Onyx Healer นั่นเอง คือสายมังกรบรรพกาลบางทีมันต้องมีแบบ skill ติดชื่อไงต้องความติดชื่ออะไรพวกนี้ก็เลยต้องมีพวกติดชื่อมังกรบรรพกาลมาให้เยอะๆหน่อย แต่โดยรวมคือถือว่าให้มาครบนะครับ ดีมาก เกรดหนึ่งบ้างดีกว่าครับผมกับใบแรกเลย มังกรเยือกแข็งฟริสนิกนะครับผม ตัวนี้ก็support สาย G นั่นเอง เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับ Prism Bird ซึ่งใบนี้เนี่ย อันนี้เป็นตัวทิ้ง stride แล้วก็ตัวหาฐาน stride ติดชื่อไกอาด้วยนะครับผมสำคัญมาก ก็ยังไงก็ควรหาให้ครบ4ใบนั่นเอง เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับ Savage Heroine นะครับผม ใบนี้ก็จริงๆแล้วใบนี้เนี่ยอยู่สายไหนก็ได้ ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับผมเอาไป support ได้เลย เกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมก็จะเป็น PG ของชุดใหม่นะครับผมกับ Savage Guardian นั่นเองก็มีความสามารถในการ Counter Charge นะครับ คราวนี้มันจะมี PG แบบหนึ่งนะครับผม ซึ่งเป็น PG ที่สามารถยกตัวเองขึ้นมาได้กับมังกรเขตแดนสเตลนะครับผมเออไม่ใช่ต้องเอาสเตล่าสิสเตล่าโกลอดนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่มีความสามารถในการ counter charge แต่ว่ามันมีความสามารถที่เอาไปบูได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งพี่ชินก็แนะนำไว้สำหรับใครก็ตามที่อยากจะได้ตัวไปบูนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน และจบด้วยนะครับผม PG ต้องบอกว่ามันคือ Quintet Wall ละกัน เพราะว่ามันคือคว่ำหนึ่งแล้วก็เปิด 5 ใบลงอากาศนะครับผมกับมังกรบรรพกาลล็อกไม้นั่นเองก็เป็น Quintet Wall ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่แทบจะไม่มีใครใช้แล้วนะครับผม เกรดหนึ่งไปถัดมาจ้ากับมังกรบรรพกาลโนโดแทงนะครับผมตัวนี้เป็นแบบใหม่เป็นใบใหม่ที่มาเสริมมังกรบรรพกาลแล้วก็มีข้อดีคือมันช่วยหงาย dam ได้ด้วย ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Tachikaze ก็กิน damage เหมือนกันเพราะว่าต้องใช้คว่ำหนึ่งชุบเข้ามาอะไรเงี้ยมีตัวนี้มาช่วยหงาย dam อุ่นใจมากครับ ต่อมามังกรบรรพกาลไทรพลาสมาตัวนี้ก็ตัวตีบวก 3,000 ติดชื่อธรรมดานะครับผมมาจากชุดเก่านั่นเอง เกรดหนึ่งไปถัดมานะครับผมกับมังกรบรรพกาลไทเลนโนแบลสซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มาความสามารถปลด limit break ซีดีมากใครอยากจะเล่น combo โหดๆนะครับผมจะ break ride จะอะไรก็ได้พวกสายสไปโนเงี้ยตัวนี้สำคัญมากลองนำไปใช้ดูนะครับ เกรดหนึ่งตัวถัดมาเลยตัวนี้ก็เป็นใบเก่าเหมือนกันกับมังกรบรรพกาลเกตลิงกาโลนะครับผมให้มัน1ใบ เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมตัวนี้ก็มาชุดเก่าเหมือนกันแต่เป็นตัว support สายดีเจียนะครับกับมังกรบรรพกาลเคลสทรัมเมอร์นั่นเองก็ตัวนี้น่ารักหน้าตามุ้งมิ้งจังเลย โอใบนี้สมัยก่อนพี่ชินใช้บ่อยมาก เกรดหนึ่งมังกรบรรพกาลอีกัวโนกอกนะครับผมเพราะตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถขุดตัวเองมาได้เวลาโดนกินนั่นเอง คือ clan Tachikaze เนี่ยจะมีเอกลักษณ์เรื่องของการกินพวกตัวเองนะครับผมเพื่อให้เกิด skill อะไรต่างๆนั่นเอง ซึ่งชุดนี้เนี่ยก็จะมีพวก skill ขย้ำแหลกเข้ามาด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเกรด 2 บ้างจ้าใบนี้เป็นใบชุดใหม่เลยกับมังกรคมดาบจิ๊กซอว์ซอรัสนะครับผมมันเป็นคมดาบยังไงชื่อมันเป็นจิ๊กซอว์ตลกดีเหมือนกันนะช่างมันเถอะนะครับผมก็เป็น skill G Break นั่นเอง ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสาย G เบรกเหมือนกันกับ Excel Tiger นะครับ ตัวนี้ก็ตีบวก 3,000 ง่ายๆ ใบถัดมาครับผมเกรด 2 มังกรบุกทะลวง Assault T-Rex นะครับผมตัวนี้เนี่ยเล่นกับพวกติดชื่อคำว่า Lex นะครับ ซึ่งก็จะมีหลายอย่างมากไม่จะเป็น Lex Luthor ไม่ใช่นะ Superman นะครับ ก็พวก T-Rex ต่างๆ นั่นเอง ก็ T-Rex แต่ถ้าเกิดเป็น T-Rex แสดงว่าตัวเขาเล็กต้องถ้าจะตัวใหญ่ต้องเป็น T ใหญ่ โอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย เกรด 2 ไปถัดมาครับผมกับมังกรลำแสงอพาโทเนเซอร์นะครับผมชื่ออ่านยากจังเลย ตัวนี้ก็จะเล่นกับตัวอาฐานซ้ายไก่อานะครับ คือจะเสริมสาย G เป็นหลักนั่นเอง ตัวถัดมาครับผมตัวนี้จริงๆ จะบอกเป็นไดโนเสาร์ไม่เชิง มันคือแท้งแมมมอสนะครับ ก็เป็นช้างดึกดำบรรพ์ละกัน ตัวนี้ก็อยู่ได้ทุกสายนะครับผมแล้วแต่จะใช้ เกรด2ถัดมาจะกับมังกรระเบิดซาโคเบลสนะครับผม ซึ่งตัวนี้จะมีสปีชีส์มาจากจระเข้เนาะปากยาวๆนะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็นำไปใช้ได้ทุกสายนั่นเอง มี skill ขย้ำแหลกด้วยนะครับ ไม่ถัดมามังกรบรรพกาลบีมแองกิโลก็ตัวตีบวก3,000ติดชื่อธรรมดานะครับ จะมาจากชุดเก่าด้วยตัวนี้จากชุดเก่าเหมือนกันกับอัศวินขานคู่ขวานคู่ไม่ใช่ขานคู่ อัศวินขันคู่ เอ้ย อัศวินขวานคู่มังกรบรรพกาลคือแบบชื่อมันเหมือนจะพยายามติดชื่อมังกรบรรพกาลไปแบบไถๆอ่ะก็ช่างมันเถอะละกันนะครับผม ก็ตัว support ตัวนี้ support การ Legion นั่นเอง เกรด2ไปถัดมาจ้ากับมังกรบรรพกาลยิปโนแฮงนะครับผม ตัวนี้หน้าตาตลกดีเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เป็นหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับผม เกรด2ใบต่อมากับมังกรบรรพกาลไดโนคลาวตัวนี้เป็นชุดเก่านะครับผม ก็มีโอกาสได้ใช้เหมือนกัน เกรด 2 ต่อเลยกับมังกรบรรพกาลคลีโอโลฟอลนะครับผม ก็มีการ reprint ตัววานิลามาให้ด้วยนะจ๊ะ ต่อไปเป็นทีเน็ตแล้ว เกรด 2 ที่เด็ดใบแรกนะครับผมกับมังกรบรรพกาล Knight Armor ใบนี้เก่งเก่งมาก และเป็นคู่ Legion ด้วยนะครับผม เดี๋ยวค่อยหยิบให้ดูแล้วกัน แล้วก็เกรด2สุดท้ายนะครับผมกับมังกรบรรพกาลไทแลนโนไบก็เป็นคู่ Legion เหมือนกัน คือคู่ Legion ของ BT17 เนี่ยจริงๆแล้วมันเก่งนะ ช่วงนั้นเนี่ยสู้ลำบากมากครับผมเพราะว่ามี combo ที่โหดแล้วก็รุนแรงนั่นเอง แล้วก็ขุดเพื่อนมาเล่นต่อเรื่อยๆ เป็นคู่ที่อุดจุดอ่อนของ Tachikaze ได้ดีมาก แล้วยิ่งมีชุดใหม่มาเนี่ยที่ช่วยเสริมในการเล่นก็จะยิ่งเก่งขึ้นมาอีกนะครับผมงั้นเดี๋ยวให้ดูคู่ Legion มันดีกว่า คู่ Legion มันก็จะมี2ใบนะครับผม ก็จะมีเกรด3มังกรบรรพกาลแมกมาอาร์เมอร์นะครับผม ซึ่งLegion คู่กับ Knight Armor นั่นเองก็จะเป็นคู่แดงน้ำเงินนะครับ ซึ่งภาพค่อนข้างสวย แล้วก็ skill ค่อนข้างดีเล่นง่ายไม่ยากนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมังกรพการไทเลโนเควกนะครับผมซึ่ง Legion กับนี่เลยไทเลโนไบต์นะครับผมคือตอนแรกไม่รู้ว่าตัวนี้คือแขนของอีกตัวหนึ่งนะเข้าใจว่าตัวนี้คือแขนของตัวนี้นะครับผมพอมา Legion กันอ๋อมันแขนของอีกตัวหนึ่งนี่หว่าก็โอเคนะครับผมเล่นไม่ยากจริงๆสาย Legion ของ Tachikaze เล่นไม่ยากอยู่แล้วนะครับก็ยังคงคอนเซปต์เดิมแต่ว่าเล่นง่ายขึ้นมาก ต่อไปนะครับผมจะเป็นเกรด3 Break Ride จากชุดเก่านะครับมังกรบรรพกาลสไปโนไดรเวอร์นะครับผมซึ่งภาคนี้เนี่ยมีตัวเสริมพิเศษมาให้นะครับนั่นคือใบนี้เลยมังกรบรรพกาลสไปโนคอมมานโดนะครับสังเกตแล้วผมมันเป็นตัวติดชื่อสไปโนเหมือนกันนะครับผมเสียดายที่ภาพมันไม่ได้ต่อกันเนาะถ้าต่อกันนี้จะดีมากนะครับ ก็แต่จริงๆแล้วดูรูปร่างคล้ายๆกันตัวสไปโนคอมมานโดเนี่ยคือพูดง่ายๆคือมันเกิดมาเพื่อเล่นคู่กับสไปโนไดรเวอร์ก็ว่าได้นะครับผมแต่เนี่ยใครที่ชอบเล่นสาย Break Ride นะครับก็แนะนำเอาไปเล่นคู่กันได้นั่นเองก็เก่งกาจทั้งคู่เลยนะครับผมต่อไปนะครับ เกรด3ใบเก่านะครับผมกับมังกรบรรพกาลไทเลโนเลเจนด์นั่นเองนะครับผมก็ให้มาอีก1ใบใบนี้ก็เป็นใบเก่าเช่นเคยนะครับผม คราวนี้ ใบถัดมานะครับผมก็ตัวนี้เป็นฐานสไตล์แล้วกับเกรด3นะครับผมมังกรจักรพรรดิไกอาเอ็มเพลเลอร์ซึ่งผมบอกว่าตัวนี้เก่งมากเพราะว่าเป็นฐานสไตล์ที่มาอุดจุดบอดของ Tachikaze ได้ดีมากนะครับผมในเรื่องของการ ไม่มีตัวเลียวมาให้กินคือกินไปแล้วมันตายไปเลยหรือว่าต้องเสีย counter blast เพื่อขุดมันขึ้นมาใหม่ตัวเนี้ยสำคัญมากทำให้บุกได้ต่อเนื่องและหลากหลายมากขึ้นนั่นเองครับผมจึงเป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยกับมังกรจักรพรรดิไกอาเอ็มเพลเลอร์นะครับผมเป็นฐานสไตล์นั่นเอง และเกรด3สุดท้ายนะครับผมกับมังกรพิโรธไทแลนโนบลูนะครับผมก็สำหรับใครที่เล่นสาย G เอาตัวนี้ไปลองใช้ดูก็ได้ไม่ว่ากันเก่งเหมือนกันนะครับผม ต่อไปมาดูเกรด4ที่ให้มาในชุดนี้บ้างนะครับก็จะมีใบแรกเลยสุดยอดมังกรบรรพกาลเพอร์ลี่ไททันตัวนี้เนี่ยเอาเล่นกับสายติดชื่อมังกรบรรพกาลนะครับผมมีข้อดีคือปั๊ม cri ตัวเองได้ด้วยถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเผลอเลยเจอปั๊ม cri ตีเข้าไปตายได้เลยนะครับ เกรด4ใบถัดมาจ้ากับทอร์ล่าจอมทำลายล้างอาร์ชเรเดอร์นะครับผมใบนี้เนี่ยอาจจะเหมาะเป็นสไตล์แรกก็ได้หรือว่าสไตล์2 3 4ก็ได้เป็นตัวที่เล่นง่ายนั่นเองนะครับผมตัวนี้มาจากชุด GFC 01เกรด4ใบถัดมานะครับผมกับเครื่องมือแห่งการทำลายล้าง Hammer g e w a l นะครับผมใบนี้ก็เป็นหนึ่งใบที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายแล้วก็มีความสามารถในการ retire rear guard คู่แข่งด้วยคือถ้าเกิดใครอยากจะแบบว่ายิง rear ฝ่ายตรงข้ามแบบเราไม่อยากโดนยิงตัวเองฝ่ายเดียวก็ยิงฝ่ายตรงข้ามบ้างใบนี้ก็นำไปใช้ได้เหมือนกันนะครับผม อ่ะใบนี้ชอบมาก เกรด 4 นะครับผมตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นท่าปิดเกมของ Tachikaze อีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับผมคือมันมีหลายแบบนะนี่เป็นหนึ่งในนั้นกับราชาจอมเผด็จการกราโทนี่ด็อกมานะครับผมซึ่งจริง Tachikaze เนี่ยมันเคยมีสายที่ stand ตัวเองหรือว่า ride ตัวเองทับมาตีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าจะมีเงื่อนไขยุ่งยากหลายๆอย่างต้องรอตัวเองขึ้นเลยพวกเนี้ยแต่ว่าพอมีกราโทนี่ด็อกมามาเล่นทำให้มันเล่นง่ายขึ้นมากครับเพราะมัน stand ตัวเองมันเองได้เลยแต่แลกกับการต้องจ่ายค่าคอร์สเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดทำได้มันก็จะ stand เลยขึ้นมาตีได้อีกซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งท่าปิดเกมที่น่าสนใจและน่านำไปเล่นนั่นเองครับผมก็ตัวนี้เนี่ยก็อีกหนึ่งใบที่แนะนำให้นำไปเล่น และใบสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นตัวฟลอยหน้ากล่องนะครับผมกับทรราชจอมทำลายล้างนะครับผม Twin Tempest นั่นเองซึ่งใบนี้จริงๆก็แอบดีนะเพราะว่ามันมีความสามารถในการเคลียร์บอร์ดนะครับผมคือแบบถ้าเกิดเอ้ยแบบฝั่งตรงข้ามบอร์ดเต็ม rear เต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยเราสามารถลงไปเคลียร์บอร์ดฝั่งตรงข้ามได้ระเบิด rear ฝั่งตรงข้ามทิ้งหมดเพื่อจับจังหวะหรือว่าพลิกรูปเกมไปแบบของเราคือจริงๆแล้ว Vanguard เนี่ยการที่มันพลิกเกมมันมีไม่กี่ใบหรอกครับส่วนมากก็จะเป็นใบที่รุนแรงหน่อยหรือว่าใบที่มันเก่งในตัวเองแต่ Tachikaze มันจะไม่ค่อยมีใบที่พลิกเกมได้ไงใบนี้เป็นหนึ่งใบที่น่าสนใจมากเพราะเอามาปุ๊บสามารถพลิกเกมได้เลยนะครับผมพลิกเกมก็พลิกอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ มีอีกใบหนึ่งอันนี้เป็นตัวฟลอยแถมนะครับผมที่แถมมาในชุดนี้นะครับซึ่งใบที่ได้ก็คือ ใบนี้เลยครับผมกับ Wing Killer Mystery นะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นรหัส SP ด้วยเป็นของ clan Spy Brothers นะครับผมซึ่งมันก็จะอยู่ในซีรีส์เดียวกันจริงๆแล้วพี่ชินมีแล้วแหละแต่ไม่ได้หยิบมานะครับผมก็เดี๋ยวไว้ review ด้วยแล้วกันกับตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ความสามารถหรือว่าจุดเด่นตัวนี้เดี๋ยวไปว่ากันคลิปสไปบาเทอร์เลยแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมการ์ดทุกใบในชุดนี้ก็ review ให้ดูหมดแล้วเท่านี้จ้าเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการ review เอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้ก็หยิบมาโชว์อยู่เรื่อยเลยเป็นยังไงครับผมกับการ review นะครับผมการ์ดไฟ Vanguard ของ Tachikaze นะครับผมในชุด VGT GTCB01 Technical Booster นะครับผมชื่อเต็มมันก็คือ Reckless Rampage นั่นเองใครก็ตามที่เป็นแฟน clan Tachikaze นะครับผมอย่าลืมซื้อมาเล่นกันแล้วรอว่ามันสนุกและเก่งมากแน่นอนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันต่อตอนหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย